ค่ะสำหรับ อี พี ห้าสิบเอ็ดขีดหกหก ในวันนี้นะคะ สวัสดีท่านลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ผู้น่ารักที่ให้เกียรติติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และคอมเมนต์ที่น่ารักเป็นกำลังใจให้ช่างอรัญอินเย็นที่จะนำเสนอผลงาน สร้างสรรค์ผลงานที่น่าใช้นะคะ มาให้ท่านลูกค้า ผู้มีอุปการะคุณ ท่านลูกค้าใจดีที่น่ารักนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่างอรัญอินเย็นโดยตลอดค่ะ เช่นเคยค่ะ ก่อนที่ช่างอรัญอินเย็นพรีเซนเตอร์ของดิฉัน จะเข้ากล้องอะนะคะ ดิฉันก็จะถ่าย มีดบนโต๊ะนะคะ อย่างช้าๆ เผื่อท่านไหนอะนะคะ สนใจแคปหน้าจอมา สอบถามข้อมูลกันได้ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรค่ะ โทรสอบถามเบื้องต้นก่อนก็ได้นะคะ ทักแชท ทักไลน์นะคะ แอดเฟซ ชื่อช่างอรัญอินเย็นนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้ค่ะ ช่างอรัญมาได้เลยค่ะ
ครับ มาแล้ว
สวัสดีค่ะช่างอรัญค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
มาวันนี้
มาเลยค่ะช่างอรัญคะ
วันนี้พอดี
อย่ารีรอค่ะ
พอดีว่า อ่ายาย
ตามคำเรียกร้องค่ะ
ตามคำเรียกร้องยายเขาเอามาฝากไว้
เพราะว่า
วันนี้ได้มาสี่อัน
ค่ะ
<laughs> ได้มาสี่อันแว็กไดย่า
ไดย่าค่ะ
นะครับแว็กไดย่า
วัดขนาดอันเดียวก็พอแล้วค่ะช่างอรัญคะแล้วก็ชั่งน้ำหนักให้หน่อย
อันเดียวเท่ากันหมดครับ อ่า
ค่ะ
ใบแว็ก เดี๋ยวก่อนวัดยังไงวะเนี่ย
วัดกว้างวัดยาวเนี่ยแหละค่ะ
อ่า ความยาวของใบนี่ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ
ค่ะ
ความกว้างของใบนี่ สองจุดแปด นิ้ว
น้ำหนักค่ะ เอาด้ามด้ามยาวเท่าไหร่คะ
ด้ามยาว สิบสาม นิ้ว
ค่ะ น้ำหนักโดยรวมค่ะ
น้ำหนัก น้ำหนักโดยรวม อ้าว error เลย โอ้มันเห็นยาวเกินนะเนี่ย
ก็อยู่ในสาม
สาม สามร้อยกรัมไม่ไม่เกินสามร้อยกรัมนะฮะมันวางยาก
ห้าสามร้อยกรัม ค่ะตอนนี้มีสี่เล่มนะคะ
มีสี่เล่มนะครับ หมดแล้วก็ โอ้โห กว่าจะได้มาหลายวันเลย
สี่เล่มก็สองร้อยห้าสิบรวมส่ง
สองร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ ถ้าไปทางขอบวกเพิ่มอีก ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทครับผม
ตัวนี้ค่ะ สี่เล่มนี้ใช่ไหมคะ
อ่ามา วันนี้มาสี่เล่มครับ ของเมื่อวานโดนเหมาหมดโต๊ะแล้วครับ
ต้องกราบขอบพระคุณท่านลูกค้า
ขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ว่าเหมาทั้งโต๊ะเลยเมื่อวานหมดโต๊ะเลย
ค่ะ
วันนี้ก็เลยมาตัวใหม่
จากบางกะปิใช่บาง
อันนี้
จากบางกะปิไหมคะ หรือว่าหัวหมาก
บาง
หัวหมากบางกะปิ
บางกะปิว่าใช่นะแถวกรุงเทพนะครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ เหมาหมดเลยท่านเดียวนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับผม แล้วก็ตัวนี้ เหล็กตลับลูกปืนนะครับ
โอ้โห
ตัวนี้คือเหล็กตลับลูกปืนนะครับ มีอยู่สี่เล่มนะตลับลูกปืนทั้งหมด
ค่ะ อ๋อ พอดีได้มาใช่ไหมคะ
นะฮะได้มาก็หายาก
ก็เป็น
หายากหน่อยตลับลูกปืนเนี่ย
ค่ะ มันดียังไงคะตลับลูกปืนคะช่างรันคะ
ตลับลูกปืนนี่ แข็ง แข็งทนคมนานคมทนแล้วก็สนิมมาช้า
อืม อ๋อ
อ่าความดีของไอ้ข้อดีของตลับลูกปืนเนี่ย คมแข็งคมทนคมนาน
ค่ะค่ะ
แล้วก็สนิมมาช้าด้วย
เออมันเป็นรู้สึกว่าผิวเขาจะวาว
อ่าผิวจะเงาจะเงาถ้าตลับปืนดูง่ายครับเวลาขัดเนี่ยขัด
แข็งทน
ธรรมดาเนี่ยก็ยังขึ้นเงาละ
แข็งทนสนิมมาช้า
ครับ
นะคะ มีสีเล่มนะคะ
ครับผมมีสี่เล่มครับตัวนี้ใบยาว เจ็ดจุดเจ็ดจุดแปด นิ้ว
เล่มที่หนึ่งก่อนกันแล้วกันนะคะ
เล่มที่หนึ่งนะครับ ใบยาว เจ็ดจุดแปด นิ้วใบกว้าง
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า สัน ห้า มิลนะครับ ด้ามยาว ห้า นิ้วครึ่ง อ่า ด้ามยาว ห้า นิ้วครึ่ง น้ำหนักที่ สองร้อยหกสิบ กรัม
ค่ะ
นะครับผมเป็นมีดในครัวอเนกประสงค์ได้หมดครับ
เข้าป่าได้ไหมคะ
เข้าป่าได้ครับ
คือน้ำหนัก
นี่พกพกแบบเบาๆอย่างเงี้ยน้ำหนักดีอย่างเงี้ยน้ำหนักเงี้ยเข้าป่าได้
ถ้าบางท่านขอเอ่อราคานะคะจะสี่เล่มนี้ให้เท่ากันได้ไหมคะ
สี่เล่มนี้ที่จริงมัน
ดิ ขายเท่าไหร่คะ
เอา แปดร้อยห้าสิบ
ขอต่อหน่อย
นั่น ตลับลูกปืนนะเนี่ย
ก็ อย่างนี้ก็แล้วกันค่ะสี่เล่มเนี้ยเป็นนาทีทองได้ไหมคะเหมือนกับว่าเอาไปลองใช้ก่อน สี่เล่มแล้วเดี๋ยวเราไปหามาตีให้อีกก็อาจจะเป็นราคาเดิมแปดร้อยห้าสิบอันนี้ดิฉันขอเป็นหกร้อยห้าสิบได้ไหมคะ
อ๋อ เหมาเลยใช่ไหม
อืม เล่มละค่ะเล่มนี้ก็เล่มนี้แต่ว่าให้ราคาเท่ากัน
อ่า อ่า โอเควันนี้ให้ราคาสี่เล่มเท่ากันเลย
อ่าเล่มละ
หกร้อยห้าสิบอ่า
ปกติ
ปกติแปดร้อยห้าสิบบาทผมจะขายตลับลูกปืนเนี่ยผมขายแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ
โอเค เพราะว่าทำยาก
ทำยากหน่อยความแข็งอะไรของมันจะจะจะต่างจากอ่าเหล็กแหนบ
อ่า
เพราะยังไงงานตีร้อนเนี่ยมันจะแข็งกว่า
ค่ะ
ครับผมอ่าเล่มที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับอ่าเล่มที่สอง
ผ่านไปค่ะเล่มที่สอง ค่ะช่างร้านเล่มที่หนึ่งหมุนหรือยังอะเมื่อกี้
อ่า หมุนแล้วมั้ง
เอออ่ะ
<laughs>
พอต่อราคาแล้ว
อ่า ต่อราคาแล้วเริ่มเริ่มเริ่มงงละเริ่มงงละ
เป็นเพี้ยนเลย อ่า อันนี้ก็ให้หกร้อยห้าสิบเหมือนกันเล่มที่สองนะคะ
อืม ครับ เล่มที่สองนี้ยาว
ก็
แปดจุดสอง นิ้ว นะครับใบกว้าง หนึ่งจุดห้า เหมือนกัน สัน ห้า มิลนะครับด้าม ห้า นิ้วครึ่งเหมือนกันนะครับแต่ยาวกว่านิดนึง
ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะคะใช่ไหมคะ
ไม่ต่างครับไม่ต่างครับน้ำหนักก็แค่สองร้อยกว่าก็พอๆกันเลยต่างกันนิดเดียว
ก็พอๆกัน จ้ะ
นะครับ อ่า
โอเค
หมุนแล้วนะหมุนแล้วนะ
ค่ะหมุนแล้วค่ะ
หมุนอีก
หมุนอีกก็ได้ค่ะเล่มที่สองค่ะยังคิดไม่ออก
อ่า อ่า
ยังคิดไม่ออกว่าจะหาเรื่องอะไรช่างรัน
อ่าพอแล้วหมดเรื่องแล้วรีบวางก่อนเล่มที่สามครับอ่า
โหรีบวางเลย เล่มที่สาม <laughs> หมุนต่อค่ะหมุนต่ออย่าเพิ่งวัด
เอาวัดก่อนวัดก่อน
เอามาวัดกันอีกแล้วเหรอคะ
อ่าเล่มที่สองยาว เก้าจุดสอง นิ้วนะครับ
ค่ะ
ใบ หนึ่งจุดห้า เหมือนกันแต่สันจะบางหน่อยครับสันเหลือสี่มิลนะฮะตัวนี้สันสี่มิล ด้าม ห้าจุดห้า เหมือนกันนะครับ เอาตัวนี้ได้ความยาว สองร้อยสี่สิบ
เบาไปนิดนึง
เบาไปนิดนึง นะฮะ
หมุนค่ะ หมุนค่ะ ช้าๆนะคะ ค่ะ ค่ะ
งานผมเก็บละเอียดครับงานไม่มีอ่าขรุขระงานไม่มีบาดมือนะฮะแต่คมมันบาดแน่
เป็นลักษณะหล่อหรูบูติกเนี่ยเหรอคะ
อ่า
อ๋อ ค่ะ
บางคนชอบ งานแบบนี้ฮะงานที่ผิว
อ๋อ
แต่บางคนก็ชอบงานเนียนอ่าเดี๋ยวผมมีงานเนียนให้หนึ่งเล่ม
อ่า อ่า
อันนี้อ่าเล่มที่สามผ่านไป
เอาใจเอาใจทุกท่านเลยนะคะ
อ่าเอาใจคนรักงานละเอียด
อันนี้คืองานเงา
อ่าอันนี้ เงาไม่ใช่ถึงว่าเงาหรอกครับก็คืองานเก็บละเอียดออกซาตินหน่อย
เงากระ เป็นซาตินได้ไหมคะ ค่ะ
อ่าอันนี้ผมทำเอาใจคนชอบขาวๆอวบๆนะฮะ
เล่มที่สี่นะคะ ค่ะ
แต่อันนี้ขาวๆเพรียวๆสูงๆ
มันกระทบใครแถวๆนี้ไหมคะ เขาเอาอวบๆอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ไม่มีอะไร
อืม
เล่มนี้เก้านิ้วพอดีนะฮะเก้านิ้วเป๊ะนะครับเล่มนี้ สัน สี่จุดห้า นะครับสัน สี่จุดห้า ไล่เรียวปลายนะฮะเนี่ยไล่เรียวปลาย ด้าม หกเอ่อห้านิ้ว นะด้ามห้านิ้ว น้ำหนัก สองร้อยสี่สิบน้ำหนักเท่ากัน้นะฮะน้ำหนักเท่ากันไม่ต่างไม่ต่าง
โอ ค่ะไม่ต่างเลยค่ะ ค่ะ หมุนไปแล้ว
นะฮะ หมุนไปแล้วหมุนอีก
หมุนไปแล้วค่ะ
หมุนอีกไหม
ไม่ต้องหมุนแล้วค่ะช่างอะไรนี่ก็
เอาไม่หมุนเลยนะ งั้นเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูไหนเขาคิดว่าจะ
ทำ เอาเล่มไหนคะ
แล้วแต่แม่ค้าเอาเลยครับเล่มไหนก็ได้ผมจัดให้ได้ทุกเล่มเหมือนกันหมด
อ๋อเล่มไหนก็ได้
เอาทดสอบไปเล่มหนึ่ง
เอา ไม่เอาเล่มขาวขี้เกียจไปเก็บงานอะ
เอาเอาเอาเล่มดำๆอันนี้ก็ได้อ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะ
หาเล่มดำๆก็ได้ค่ะค่ะได้เลย ไปค่ะ ดิฉันต้องอยู่ตรงไหนที่จะปลอดภัยคะ
ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรฟันเล็กๆเบาๆไม่รุนแรงไม่รุนแรง
อ๋อ ไม่ ไม่รุนแรงเหมือนทุกที ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวก็หาว่ามีดเล็กแล้ว
ใช้งานไม่ได้
ใช้งานไม่ได้
อืม
นี่นะครับ
อือฮึ
นี่ครับ นี่ อ่า ครับ
ก็อย่างน้อยก็ฉุกเฉินก็ใช้งานได้นะคะ ใช่ไหมคะเข้าป่า
ได้ครับได้
โอ้ย โดนเต็มเต็มเลยค่ะช่างอรัญ
<laughs>
อุทานแบบไม่ได้ตั้งใจเลย
ได้ครับเอาฟันแค่นี้พอเดี๋ยวแม่แม่ค้าจะบ่น
ก็ดิฉันก็ถามแล้วจะให้ใส่หมวกกันน็อกไหม ก็บอกปลอดภัยปลอดภัย
นี่นะครับ ไม่มีปัญหาคมทนคมจัดคมนานนี่นะครับสำหรับงานตลับลูกปืนนะ
แปดร้อยห้าสิบไม่ขาย
อ่าวันนี้ผมให้วันนี้นะครับผมร้อยห้าสิบ
สีเล่มนี้นะคะเฉพาะสีเล่มนี้
โดนบังโดนบังคับปกติแปดร้อยห้าสิบนะครับ
ตอนนี้ขายอยู่ที่หกร้อยห้าสิบ
นี่ครับ
ค่ะ เฉพาะสีเล่มนี้นะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะ
อ่า ฟันไม้ได้ไม่มีปัญหาไม่ผงไม้ไผ่ฟันได้ครับไม่มีปัญหา
โอเค อ๋อ ค่ะ
ผมรับประกันให้ได้เลย
ถ้า ถ้า ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากจะทำซองคาเด็กอะค่ะ คิดอีกเท่าไหร่คะ
ทำซอง
อืม กันคม
ทำซองให้เด็ก
อย่างเงี้ยค่ะเออ
แบบนี้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าซองแบบนี้ผมคิดอีกสองร้อยห้าสิบ
โอเค
ซองละสองร้อยห้าสิบเนี่ยเนี่ยนี่อ่าซอง
ค่ะ
ซองแบบนี้นะฮะแต่ว่าอ่าตัวนี้ไม่ได้ถ้าจะจะใส่ล็อกตัวนี้เฉพาะล็อกตัวนี้ซื้อมาก็ห้าสิบบาทละ
อ่า เพิ่มไปอีกห้าสิบถ้าจะเอาล็อกนี่ขอ
ห้าห้าสิบบาท
ขอแค่ทุนคืน
อ่า ซองแบบซองแบบนี้เลย ถ้าใครอยากได้ก็ซองแบบนี้สองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ โอเค
อ่า
แต่ที่เหน็บจะเป็นเหมือนอันตัวเล็กนั้นใช่ไหมคะ
อ่าที่เหน็บจะเป็นแบบนี้อ่าที่เหน็บจะเป็นเหน็บเหน็บแบบนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
เหน็บตัวเล็กนี่อ่าเหน็บเข็มขัดร้อยเข็มขัดได้นะฮะ
โอเค ค่ะ ถ้าเป็นซองหนังก็ว่ากันไปอีกราคาหนึ่ง
อ่าซองหนังก็โอ้
แต่ว่ามันจะแพงกว่ามีดอีกนะคะ
แพง แพงกว่ามีดแต่ผมแนะนำพวกซองพวกนี้แหละครับ
เบา เก็บรักษาง่ายแค่กันคม
มันเบาแล้วก็มันไม่ไม่มีความชื้น
ค่ะ
ซองหนังมันจะมีความชื้นมันจะทำให้มีดขึ้นสนิมไว
ใช่ อืมค่ะ
นะ โอเคครับสำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับแล้วท่านจะได้ของดีราคาถูกบางครั้ง
ที่โดน ที่เผลอไม่ได้ใช่ไหมคะ
<laughs> ถ้าเผลอแล้วก็ได้ราคาถูกแน่
<chuckles> <chuckles> ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ
ครับ
ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ครับผม
ที่ให้เกียรติติดตาม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ